สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนทำปังโรตีจอห์นค่ะ หน้าตาแบบนี้มีวิธีทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มจากหมักไก่กันก่อนค่ะ อกไก่บด สามร้อย กรัม หอมหัวใหญ่สับหนึ่งหัวค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เกลือสองกรัม พริกไทยหนึ่งกรัมค่ะ น้ำตาลทรายสิบกรัม ผงปรุงรสดีรสไก่ ห้ากรัม ผงบาร์บีคิว ยี่สิบ กรัมค่ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันแล้วพักในตู้เย็นค่ะ สามสิบ นาทีขึ้นไป มาทำซอสบาร์บีคิวค่ะ หอมหัวใหญ่หรือหอมแขกหนึ่งหัว กระเทียมจีนสักห้ากลีบค่ะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ใช้ซอสมะเขือเทศ สองร้อยห้าสิบ กรัม ซอสพริก ยี่สิบ กรัมค่ะ นำหอมหัวใหญ่กับกระเทียมที่เราปั่นใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ สามสิบ กรัม ผงปรุงรส สาม กรัม น้ำส้มสายชู ห้า กรัม ผงบาร์บีคิว ยี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่น สอง กรัม น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ ห้า กรัม เพื่อนไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ผงออริกาโน่ค่ะ ห้า กรัม น้ำสะอาด สี่สิบ กรัมค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วยกขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าลืมใส่เนยสดรสจืดอีกค่ะ ห้าสิบ กรัม คนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนๆ อย่าหยุดมือค่ะ เพราะว่าซอสค่อนข้างที่จะไหม้ง่ายค่ะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วพักไว้ค่ะ ไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้ได้ที่แล้วค่ะ ตั้งกระทะใส่เนย แล้วผัดไก่ค่ะ ผัดให้สุก มาเตรียมในส่วนของผักค่ะ ล้างหั่นซอยให้เรียบร้อยค่ะ ขนมปังและไข่ จะตักไส้ไก่ของเราค่ะ สามช้อน ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ใช้ขนมปังทรงนี้ค่ะวันนี้ จะทรงไหนก็ได้นะคะ ขนมปังจะกลมจะเหลี่ยมจะรีจะเล็กจะใหญ่ได้หมดค่ะ แต่วันนี้เลือกไซส์นี้มาค่ะ ผ่าครึ่งอย่าให้ขาดนะคะ เตรียมขนมปังเตรียมไส้ไก่ไว้เรียบร้อยแล้วตั้งกระทะค่ะ ใช้กระทะปิ้งย่างแบบนี้ค่ะ แบนๆแบบนี้ แล้วใส่เนย ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ นำไส้เทลงไปแล้วเอาขนมปังคว่ำลงค่ะ ทอดไปจนกว่าไข่จะสุกค่ะ ไข่สุกแล้วกลับด้านค่ะ เราก็จะจีขนมปังอีกด้านหนึ่งเพื่อให้หอมเนยทั่วกันค่ะ ถึงเวลาประกอบร่างปังโรตีจอห์นย่างบนเตาแล้วค่ะ จะทาซอสบาร์บีคิวที่เราปรุงไว้เมื่อกี้ค่ะ ซอสค่อนข้างรสจัดพอประมาณ แต่สำหรับคนที่กินเผ็ด สามารถเพิ่มพริกป่นละเอียดลงไปอีกได้นะคะ ถ้าชอบแบบเผ็ดๆ ใส่ผักเลยค่ะ มีผักอะไรใส่ลงไปให้หมดค่ะ วันนี้มีมะเขือเทศ แครอท ผักสลัดค่ะ มีกรีนโอ๊ก แค่นี้ก็ได้โรตีจอห์นน่าทานแบบนี้ละค่ะ สำหรับเพื่อนที่ชอบมายองเนสสามารถเติมได้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ใส่สลัดผัก หรือใครจะเพิ่มอะไรอย่างอื่นอีกก็ได้นะคะ ออริกาโน พาสลีย์ ปังโรตีจอห์นทำไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเกินไปค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ